เราจะดูเมาส์อ่ะ ป้องกันไม่ให้มันโดนแม็ก เนี่ยเรากดอย่างนี้เลยนะ นะ กดเล่นแล้วเนาะ โอเคครับตากล้องเรามือสมัครเล่นนะครับ มาให้สัญญาณกันนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยขยับไปเรื่อยๆจนหลุดขอบแล้วโอเค ปลอดภัยแล้วทีนี้ทำไงต่อนี่แหละครับข้อเสียของ ประเภทเมาส์ลักษณะเมนวลพวกนี้มันไม่ได้ล็อกด้วยล่มนะครับ ใช้ตัวงัดนี้เลยนะครับอุ้มขึ้นมา ประคองขึ้นนะครับปึ๊บปึ๊บ ก่อนจะใส่เนี่ยต้องระมัดระวังไหลบาร์นี่ก็ช่วยได้เยอะนะป้องกันโดน โดนปากโดนอะไรเรานะครับ อ่ะตรงนี้ค่อนข้างยากเราก็ใช้วิธีการนี้ นะ ยกขึ้นมา หลุดขอบปุ๊บ นะครับ ต้องระมัดระวังให้สุดนะครับ ถ้ามีเพื่อนสองคนก็จะได้ช่วยง่ายนะครับงัดตัวนี้ค่อยๆยกขึ้นมานะก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากครับแต่ก็ต้องระมัดระวังค่อยค่อยทำไปนะครับ ยิ่งมือใหม่ต้องระมัดระวังให้เยอะนะครับ โอเค เนี่ย มันก็จะต้อง คลองนะครับ มันโดนขอบ มันโดนขอบแล้วก็จะมีปัญหา เนี่ยนะครับ เราต้องต้องแก้ไข เนี่ยพอถึงตรงนี้ แก้ไขได้โดยโดยทำไงครับ เราก็กดออกก่อนนะครับ ดันไป นะอ่า ตัวนี้